อ้าว เอาชีวิตรอด กลางทุ่งนา ลมแรงมาก เอาหลังจากที่เรา ไปวางกับดักมานะฮะ เราก็ได้มาตัวหนึ่ง ตัวกระจ้อยร่อย <laughs> ตัวหน่อยก็มูนะฮะ ถ้าตัวใหญ่จะบอกไปซื้อหนูฟาร์มมาว่าเลย <laughs> อันนี้คือ ใจไม่ถึงห้ามดู ภาพมันน่าเกลียดมาก มันเป็นตาขี้เดียด อันนี้คือหนูนา หนูนา หนึ่งธิดาว่าเลย หนูนาแค่วมันก็แกะแทรกอย่างซี่ <laughs> เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา ล่าสัตว์เอามาทำอาหาร นาน ตืดตืดตืดโอเค โอเค แล้วเราก็ทำการ สับมันเป็นชิ้นเลยนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็หั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ โอเค อาหารตามฤดูกาล เราก็ใส่หม้อเลย พริก แกงที่เราจะใช้ คั่วนั่นแหละ หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม อะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่ วัสดุที่เราจะมี ในแต่ละวันนะฮะโอเค สูตรนี้ เราจะปรุงเลยนะฮะ เราทำแบบสไตล์ไทยบ้านเลย สไตล์บ้านนอกเลยนะฮะ นี่คือปลาแดก <laughs> ปลาแดก ใส่ลงไปสัก จิกหนึ่ง นั่นแหละ จิกหนึ่งพอ โอเค ปลาแดกเสร็จก็ น้ำปลา ไป โอเค น้ำปลาเสร็จก็ ผงนัว <laughs> ขาดไม่ได้แล้วนะผงนัวเนี่ย เอาใส่ลงไป นั่นแหละ โอ้รู้ <laughs> โอ้ยหนอ มันรู้อันปาดป้องไงโพด <laughs> โอ้ยหนอ สิแซ่บบ่ล่ะบัดนี้ ใส่ผงชูรสหลายปานนี้สิแซ่บบ่น้อบัดนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันจังซี่ จังซี่ จากนั้นก็ หม้อ แล้วก็ ก่อไฟ นะฮะก่อไฟแล้วก็ทำการคั่วเลยนะฮะ คั่วให้มันหอมไปเลยนะฮะเห็นไหม เวลาเขา ปรุงแล้วเนี่ยเขาใส่เครื่องปรุงไปเลยเขาคั่วเลยแบบนี้ ให้กลิ่นสมุนไพรกลิ่นอย่างต่างๆมันซึมไปในเนื้อมันเลย นั่นล่ะอันนี้สูตรนี่ ขี้เดาเอาด้วยเนี่ย <laughs> อย่าเฮ็ดอย่าทำตามนะเพราะเราขี้เดาเอาเรามั่วเอา คอยคิดเอาเองก็เชื่อนะ มั่วเอาเองเอาหัวไปซะก่อนเข้ามาเลย โอเค เพื่อความนัวก็ <coughs> น้ำล้างครกลงไปซะหน่อย นั่นละ น้ำล้างครกมา สาดลงไป จากนั้นก็ ปิดฝาสักหน่อย โอเคเอา ผักเราก็ใส่ตามมีตามเกิดนะฮะวันนี้เราจะใส่กะเพรา พริกสด มะเขือ ต้นหอม แล้วก็ ผักชีลาว <laughs> เอาจะเป็นยังไงบูบัดเนี่ยกินในบะบูวันนี้คือสาดทิมเห็นหมาบูวันนี้ <laughs> เอาก็ต้องติดตามตอนต่อไปโอเค เอา เมื่ออะไรหลายอย่างมัน พอดีแล้วนะฮะปรุงรสพอดีแล้ว เนื้อสุกแล้วนะฮะเราก็ทำการเติมผักลงไป นะฮะ มะเขือลงก่อน ที่มันสุกยากลงก่อนเลย นั่นแหละใส่ลงไป ทำไมต้องเจ้าต้องใส่ทีละอันด้วยวะที <laughs> ใส่มันก่อน มะเขือ ทำไมถึงใส่มะเขือวะทีอ่อมหนูบ้านเจ้าจะใส่บะเขือวะที <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราได้มาเนี่ยตัวมันเล็กมาก ตัวมันเล็กมากแล้วมันทำให้ เราเนี่ยเป็นคนกินเยอะเราก็ต้อง <laughs> หาแนวมาคลอสมา ผสมด้วยเยอะๆนะฮะ ใส่มะเขือลงไป เราไม่เอาจนเปื่อยนะฮะเราเอาแค่แบบกรุบๆพอ โอเค เอาแค่กรุบๆพอนะ อึบไปก่อนจักหน่อยหนึ่ง โอเค พอเรานำไว้แล้วมะเขือเริ่มจะแบบกรุบๆแล้วนะฮะ แล้วก็ นั่นแหละใส่ผักลงไป ผักซีผักบัว เข้าลงไปนั่นแหละโอ้นั่นแหละใส่ผักเยอะๆนะ ใส่เยอะๆแล้วเจ้าจะกินเบิดบ่ว่าเด้ <laughs> กินบ่เบิดดอกจ้าว่าเด้ หมู่ คันมีหมู่มากินเหล้านำนี่ก็กินเบิดดูจ้าแบบนี้ <laughs> แล้วก็เหยาะๆมันลงไปหน่อย นั่นแหละ นี่แหละบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่ง มันจะไม่ลูกทุ่งได้ไงเนาะเราอยู่กลางทุ่งนาเนาะนั่นเห็นไหมนะเราอยู่กลางทุ่งนานะเนี่ย นั่นแหละ <laughs> เอานั่นแหละลูกทุ่งลูกทุ่งกลางทุ่งนา เหยาะๆมันลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอา ตรวจ อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะแก้หนาวจักหน่อยบ่ อากาศหนาวในช่วงนี้นะ อากาศหนาวช่วงนี้ก็แก้หนาวสักหน่อยเอาไปสักปึ๊ดหนึ่ง โจะโจะ นั่นแหละแก้หนาวสักโบกหนึ่ง รู้จักไหมโบกหนึ่งอะนะ <laughs> อ้าวโอเค ต้องฮาด้วย เวลาแก้หนาวเราก็ต้องมีต้องฮาด้วยนะนั่นแหละ เอาแค่นี้พอนะฮะเอาแค่ผักยุบพอ ผักยุบนะไม่ใช่ยุบพัก <laughs> ยุบพักไม่ได้เพราะช่วงนี้เรามี250 <laughs> เรายุบไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามี250นั่นแหละ เรา อยู่ในยุคของปลดแอก นะฮะ ทำกินเพื่อสัมพันธ์ทำไมติด <laughs> สัมพันธ์ทำไมติดอ้าวโอเค เอาชีวิตรอดในป่า นี่คือ อะไรไม่รู้ <laughs> น้ำ ตรงลงตรงลงอยู่แสบบ่บูบัดเนี่ย อ้าว นี่คือหนูนา คือเราได้ตัวเล็กมาเราก็ ต้องทำแบบนี้แหละนะฮะ มันจะกินแซ่บเหมือนหนูตัวใหญ่ไม่ได้ แต่เอ้า จะว่าไม่แซ่บก็ไม่ได้ตัวเล็กก็ คิดว่าน่าจะมีดีเหมือนกันแหละนะฮะ เห็นไหมเนี่ย นี่คือเราใช้ทุกส่วนจริงๆนะฮะนี่คือ อุ้ง ตีนหนู <laughs> นั่นแหละ เป็นตาแสบว่าจะว่า เห็นอย่างนี้อย่าคิดว่าไม่เผ็ดนะ อ้าวโอเค อ้าว ข้าวเหนียว ใส่ถ้วยมา <laughs> บ่มีกองเข่าหัวเลย ข้าวเหนียวปั้นกันให้ติด จังซี่ อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวปลอมเพราะมันติดมือเราอยู่นะฮะ เราก็อย่างนี้เลย ซดขึ้นมา เอาส่วนไหนมันก่อน เอาส่วนตับมันไหม ตับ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  นั่นแหละ สดกวกกวกนั่นแหละ ขัวหนูนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไปจวด รสชาติเห็นบ้านๆเลยนะฮะแต่เสียอย่างเดียวคือว่าเราใส่มะเขือ เพราะว่าปกติเขาไม่ใส่มะเขือหรอก เขาใส่แค่ ผัก บัวทางอ้อมกับผักบัว ผักซี ไอ้มะละนี่นะ ผักไส้นี่นะ อันนี้เราก็มีแค่ไหนใส่แค่นั้นเอาโอเค นั่นแหละนี่คือ ขั่วหนูนาแบบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> แบบขี้โม้ขี้โม้ต่างหาก แบบขี้โม้แล้วก็ขี้เดามีแต่ขี้ทั้งนั้นเลยโอเค ข้าวเหนียวเริ่มปั้นไม่ติดแล้วตอนนั้นเนี่ย ก็แล้ว เราจะเป็นไทยอีกแล้วตัวเนี่ย <coughs> ใครจะได้เป็นไทยแล้ว ปั้นข้าวเหนียวบ่ติดเด้ อ้าว โอเคเผอิญนอกบ้านเรามันลมแรงมากแล้วก็หนาวมากนะฮะเพราะช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาว แล้วก็ เราก็ไป ทำกับดัก ไปดัก สัตว์ชนิดนึงมานะฮะ ซึ่งมันก็คือหนูนานั่นเองนะฮะเผอิญวันนี้ ได้ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะถ้าได้ตัวใหญ่เนี่ยส่วนมากเขาจะย่างกินกันนะฮะเขาจะย่างกินกันแต่ <laughs> ตัวเล็กๆ ตัวเล็กต้องทำยังไง ได้ตัวเล็กมาก็ต้อง อ่อมใส่ ผักเยอะๆ <laughs> แกงใส่ผักเยอะๆอ่อมก็คือแกงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ ใส่ผักเยอะๆข้าวเหนียวก็ติดมือเพราะมันเป็นข้าวเหนียวปลอมนะฮะข้าวเหนียวแท้ต้อง ไม่ใช่ ข้าวเหนียวแท้ต้องติดมือข้าวเหนียวปลอมต้องไม่ติดมือนั่นเห็นไหม นั่นแหละ ติดมือเลย แล้วก็ โซยมันอย่างนี้เลย นั่นแหละเราสับมันเลยนะฮะ สับตอน นี้ก็ <laughs> สับตอนหนูนี่ สับตอนหนูนี่คือจัง คู่บ่าวะเนี่ย <laughs> คู่บ่าสับต้นหนูคือมีแตต้นบักเขียวะที <laughs> โอ้ยนออนาถาเอาอ่อมหนู ลูกทุ่งสุดๆสับต้นหนู สับต้นหนูเจ้าคือเหลียตาต้นมะเขือคู่บ่าเขาดิ <laughs> เพราะหนูมันตัวเล็กไงมันไม่ตัวใหญ่ชิ้นมันไม่ได้ มีเยอะนะฮะ เราก็มาทำนี่แหละถ้าอยากให้แบบ นั้นหน่อยเราก็ ลูกโดดแต่ก่อนเราใช้พริกสวนพริกขี้หนูเขียวๆใช่ไหมฮะ รอพริกแดงเลยเอา ใส่มือต่างหาก ไม่เกรงใจท่านผู้ชมเลยเอามาแหละ งานนี้มีซีดแน่ๆงานนี้มีซีด แซ่บแซ่บแบบแน่ๆนะฮะ เจอผักบัวลงไปเจอผักซีล่าลงไปเจอใบกะเพราลงไป นั่นแหละ กลิ่นของ ผักพื้นบ้านเราเนี่ยก็พอจะสู้กับมันได้ยุนะฮะ เอานั่นแหละ แต่เราก็ต้องใส่มะเขือด้วยเพราะว่าหนูเรามันตัวเล็กโอเค กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือขวาหนูใส่ผักหลายๆ <laughs> เอาโอเค เอา สมบักเขือนะ แซ่บโพด คำโปมใส่ผงชูรสหลายๆ <laughs> โอเค บายบาย